หมู่เฮาเอ่ยฟังข้าเจ้าเผยถ้อยวาที ก่อนเคยมีสาวงามที่ชื่อ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทัดดาธรรมเรือนอุไร ตัวแทนนักศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตรุ่นที่ 5 กลุ่มจังหวัดพะเยา วันนี้จะมาเสนอร้านก๋วยเตี๋ยวภูกามยาว ซึ่งมีการจัดการบริหารเกี่ยวกับการบริการที่โดดเด่น เริ่มประกอบกิจการเมื่อปีพ.ศ. 2518 วิสัยทัศน์ของร้านคือบริการเป็นกันเองดังญาติมิตร เจ้าของร้านคือ นายสมบูรณ์และนางสุวรรณนามวงศ์ ประวัติร้านก๋วยเตี๋ยวภูกามยาว แรกๆ เริ่มจากร้านขายกล้วยแขกเล็กๆ ริมถนนภูกามยาว และเมื่อพอมีรายได้ก็คิดที่จะหันมาขายก๋วยเตี๋ยว โดยเริ่มไปรับซื้อลูกชิ้นจากร้านก๋วยเตี๋ยวในตลาดสดอำเภอเมือง ส่วนน้ำซุปทำเองตามธรรมชาติ เริ่มจากเตาฟืนมาเป็นเตาแก๊ส จากร้านเพิงเล็กๆ มาเป็นบ้านและร้านที่ขยายใหญ่ขึ้น และเป็นที่รู้จักและยอมรับจนถึงปัจจุบัน แนวคิดการบริหารโดยการนำกลยุทธ์ต่างๆ มาใช้คือ 1. กลยุทธ์ด้านต้นทุน ซึ่งเป็นกิจการภายในครอบครัวสามารถลดต้นทุนด้านแรงงาน 2. กลยุทธ์ความแตกต่าง ซึ่งใช้กระดูกหมูติดเนื้อกระดูกข้อเยอะๆทำน้ำซุปเพื่อทำให้น้ำซุป มีรสชาติที่เข้มข้น เน้นความสะอาดเป็นหลัก ใส่รากผักชีให้หอม และปรุงรสด้วยซอสปรุงรสทั่วๆไป และที่สำคัญการตกแต่งร้านภายในจะมีการเขียนสุภาษิตบทกลอน โคลงคำสอนของพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียง คำสอนจากบรรพบุรุษที่ควรค่าแก่การจดจำและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ติดตามผนังของร้านทำให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเป็นอย่างมาก 3. กลยุทธ์เฉพาะกลุ่ม โดยที่จะเน้นลูกค้า ข้าราชการและคนในท้องถิ่น ผลงานที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ คือ 1. ป้ายธงฟ้าราคาประหยัด จากกระทรวงพาณิชย์ ป้ายของดีจังหวัดพะเยา ซึ่งได้รับจากหอการค้าจังหวัดพะเยา และใบผ่านมาตรฐานสุขาภิบาล ซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ค่ะ เพื่อไม่ให้ไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาทำความรู้จักกับลุงสมบูรณ์และป้าสุวรรณนาพงศ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวภูกำยาวกันเลยนะคะ วันนี้น้องเป็นตัวแทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยพิษณุโลกนะคะหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตรุ่นที่5เจ้าเป็นของจังหวัดพะเยานะเจ้าวันนี้เป็นตัวแทนได้ตัวแทนผู้ปกครองมาสัมภาษณ์ ลุงสมบูรณ์กับป้าสุวรรณ เจ้า ขอรบกวนสัมภาษณ์นะคะว่า เดิมแต่ก่อนมาเนี่ย ที่บ้านเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอย่างคะก่อนที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะเจ้า
ก่อนมานี่ก็ทำไร่ทำนามาก่อนเนาะ เจ้า ทำนามาก่อนทำขับรถของ รับจ้าง ของ ไปแปลงบ้านห้อง ทำนา อยาก ทุกอย่าง อยากได้ทำบ้านขาย แล้วพอมาตอนนั้นมาก็ เยอะมาได้ มา หน้ามาขาย
เนี่ยกล้วยทอดมาก่อน
มา เนี่ยกล้วยขายกล้วยทอด ขายกล้วยทอดเห็นแล้วแล้วก็นั่นก็มา
งานตรงปุ่น
มาขายก๋วยเตี๋ยว สมัยนั้นก็
<laughs> สมัยปีบลวก
ได้ ปีบ หลวง
ก็มีหม้ออย่างอ่ะ
มันมาเหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยว
ทั้งน้ำทั้งลวกในหันอ่ะ ถ้วยกี่บาท2 บาท
สมัยนั้น2 บาท
<laughs> 2 บาท5 บาท
เริ่มต้นมาหน่อย2 บาทตอนนั้นก็ใส่เต้าขึ้นมา น้ำนี่กับตรงขึ้นมาเองเนี่ย เองขึ้นมาไม่ได้ไปเอาที่ไหน
ขึ้นเอา
แล้วลุงมีเทคนิคหรือกลยุทธ์จะใดตีเนี่ยให้ลูกค้าเปิ่นมาติดใจมาใช้บริการเป็นประจำเราจะร้านก๋วยเตี๋ยวภูกำยาวเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็รู้จักจนถึงปัจจุบันนี้เจ้า
โอ้ยเขานี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงสูตรเลี้ยงปรุงนี่เขาก็ได้ใส่ ของ ใส่ ปรุง ซอส ผมชอบมันดีหนังไป
แล้วกันมันอันนี้เนาะมันก็คนติดมาเฮาก็
ครับ คนได้กินมันก็ติดใจขึ้นมา
เนี่ย สะอาด เนี่ยมันสะอาดเนี่ยอย่างก็ บริการให้เปิ้นดีๆหน่อย เนี่ย
เนี่ย
ความเน่น
ความสะอาดในร้านในอย่างเนี้ย
ความสะอาด ถ้าเฮาบ่สะอาดแขกก็บ่มา
แขกมากินก็ต้องติดใจ
ที่เปิ้นมา เออเจ้าเจ้านายๆที่ว่า คนแขกเปิ้นมาเขาก็มาขอแบบเออขอล้างมือหน่อยเออไปหลังบ้าน เสียไปหลังบ้านแล้วปุ๊บเออ มาบอกคือลูกที่เปิ้นมาด้วยกันเลยเปิ้นยกนิ้วว่าสะอาด
ลักเอาไปพอ
เปิ้นก็จะอีเปิ้นก็เปิ้นบ่ได้บอกว่าเปิ้นจะไป พ้องเฮาว่าสะอาดบ่สะอาดเปิ้นก็ว่าอีอีแน่ นั่นน่ะ เปิ้นก็ว่าที่อ่ะเปิ้นก็เลย สะอาดดี กับคนก็เลย แต่ว่าบอกต่อๆไปเนาะ
บอกต่อๆไปว่าร้านสะอาด
ถ้า
ยาร้านสะอาด
นี่เนาะ
สะอาดถ้าเฮาบ่สะอาดเขาก็จะอีเนาะ เละ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนทำงานราชการนี่เนาะเจ้า
ว่าในอำเภอจะต้องมากินนี่ตลอดนี่นะแถวไอ้ระดับผู้การ
เออมาที่ไหน เออ มาในค่ายอย่างนี้
ในขายเสียงนะต้องมากิน
อันที่เพราะว่า
ตลอดนี่นะ
ได้ข่าวว่า คนทับจัดงานนอกสถานที่ตัวแม่นก็คะเป็นประเภทอะไรอย่างนั้นก๋วยเตี๋ยว
เจ้า แบบก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละ
ก๋วยเตี๋ยว
อืม มากับเนี่ยไปกับคนเหมาไปไหนก็ไป แต่ว่าอันละ
ว่าการของในขายเสียงของ มีการมีงานอะไรปล่อยล้ำกินข้าวสลากอย่างนี้
300 กว่าร้อยอย่างนี้
เป็นพันถ้วยกันยังไง ไปที่
พัน
ไปแขวง
มี
อัน
ติดต่อโดยตรงมีเบอร์โทรอะไรอย่างก็คะ
มีเบอร์โทร
มีเบอร์โทรอะไรอย่างคะเคย
เบอร์บ้าน
054-412-733 มาติดต่อได้ ไปได้ทุกที่ <laughs> บริการ
เจ้า
ไปได้หมด ก็เลยอยู่มาที่เนาะมันเหมือนเนาะ30
เริ่มประกอบการ เมื่อปีพศ อะไรอย่างนั้นเจ้า
18เดือนเนาะ2518
2518เนาะเจ้า เดี๋ยวนี้ก็อายุร้านนี่ก็30กว่าปี30
โล
เจ้า
ไอ้นั่นว่าไอ้พวกนั้นเคยเรามาตั้งละ
ได้เนี่ยมา
มีบริการเสริมอย่างก็คะที่ว่า ภายในร้านเจ้า ในการเอาอย่างมาขายเสริมของ
มี ของหวานมีน้ำขวดน้ำ
สมุนไพร
มีทางเลือกให้ลูกค้าเนาะ
เจ้าเรียกมา ชอบ
อยากให้ลูกค้าติดใจเนาะ
เจ้า
ถามว่า ลุงกับป้ามีความรู้สึกภาคภูมิใจ มีความยินดีจะได้ที่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของเฮาเนี่ยประสบความสำเร็จ จนถึงปัจจุบันนี้อะเจ้า
ดีใจที่ว่าได้ยากขึ้นมาเนี่ยเนาะว่ามาเลี้ยงในครอบครัว
ดีใจเนาะ แต่ก่อนเขาก็บ่ใจมีหยังเนาะ
เลี้ยงครอบครัวนะลูก ที่ยังได้จบได้รับปริญญาเหมือนกัน ได้แค่ เราได้เรียนปริญญา เก็บหอมรอมริบมา ของเรา
เขาเหนื่อยเขาก็ดีใจเพราะว่า ลูกค้าเขามา
อืม
มาหาเขา
อยู่ที่ต้องทน
ต้องทนเนาะ
ต้องทนเอา เสียลูก
มันจะมีการขยายสาขาอย่าง
ครับ
เดือนไหนเนี่ย
ว่าจะขยายสาขา สาขาสอง ให้ลูกไป
แล้วเดี๋ยวก็
ดำเนินการ
สืบทอดถ่ายทอดไปเจ้า
เจ้าไป ไป
โอเคเจ้าอัน วันนี้ทางกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยพิษณุโลก หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตรุ่นที่5กลุ่มจังหวัดพะเยาแล้วก็พอดีน้องเป็นตัวแทนเนาะน้องต้องขอขอบคุณลุงสมบูรณ์กับป้าสุวรรณนามวงศ์ที่มาคือเคล็ดลับดีๆคือความรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการบริหาร ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยประสบผลสำเร็จจะได้นะเจ้าขอขอบคุณจังมากเจ้า
ถ้าพี่น้องบ่จ้างจะไปไหน จะขอปาท่านไปไปแอ่วเมืองก็พะเยา พะเยานั้นเป็นเมืองเก่า พะเยา